พี่น้อยอย่าไปใกล้พ่อจ๋าจูเด้อเบิงเบิง หวงพอเถอะพี่น้อยมาหาแม่เด้อ
มานี้
โอ้ยอุ้ย
กล้วยหอม
ไปพ่อจ๋าจะไปตัดข้าวโพดแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอลาแม่แม่เอฟเอาทางนู้นก็ไม่ให้ไปอีก <laughs> เอาแม่ธันวาจะไปให้ไปไหนรีบๆไปเลยแบงค์ ก่อนไปชมความน่ารักฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
โอ้ย
ดู
ไปไปนั่งอยู่ไปนั่งอยู่
หัวใจแตกสลายหลายรอบแล้ววันนี้ไม่ได้ไปด้วย
ไปปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
หัวใจเต้นตุบตับบ่
โอ้ยหัวใจเด็ดตุบตับตุบตับเลย
โอ้ยคุณนายค่ะ ใส่ละ ดูหัวใจแตกสลายแล้วค่ะ ดูค่ะงอแงใหญ่เลย ก่อนพ่อจ๋าจะไปพ่อจ๋ากล่อมจูนอนก่อน ตักคือว่าต้องการตักอ่ะต้องการตัก
โอ้ย
โอ้ยนะคะ ดูค่ะต้องการนอนตักก่อนก่อนพ่อจ๋าจะไปไหนต้องกล่อมจูนอนก่อนนะ อะจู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 อะจูจู
อืม
ดูค่ะ เศร้าค่ะตอนนี้ตีหน้าเศร้า
นี่นะก็มาเดี๋ยวสิไปเอาหญ้าให้แม่แม่กินดิ
ตีหน้าเศร้า ไม่ได้ไปด้วยตีหน้าเศร้าค่ะ
เอาหญ้าให้แม่แม่กินน่ะแม่แม่สิกินหยังมีน้ำนมให้ได้อยู่บ่ เอา ต้องนอนเลยนี่ เดี๋ยวนอนได้สิป้าไปนี่ อยากนอนบ่แห้งเลยนี่คนหน่อยๆนี่ อืมอืม
จะนอนก็ไม่นอนกลัวพ่อจะหนีไปตัดหญ้า ความจริงนี่คือเริ่มง่วงแล้วค่ะ ง่วงแล้วนะ แต่ว่าไม่ยอมนอนลง ดูค่ะ ยืนยืนเนียดพ่อไว้ ถึงเบิ้งอย่างง่วงนอนก็นอนวะ พี่หน่อย พี่หน่อยอย่ามาไก่พี่อย่ามาไก่พ่อจ๋าจูเด้อ พี่หน่อยมาหาแม่ไหมมานี่เร็วเดี๋ยวถือคาลังพี่จูเด้มาหาแม่ไหมล่ะไป พี่น้อยมานี่เร็ว
รับอยากนอน
โอ้ยพี่น้อยค่ะสวัสดีค่ะ อยากเล่นกับน้องจูแต่ว่าน้องจูเล่นแรงอู้น้องจูเล่นแรงกว่าละ มาหาแม่มา
บ่ซ้ำยากเป็นอยู่แห้งนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทางนี้เอาเอาทางนี้ก็คึกเหมือนกันค่ะ เอ้ย
อืมอืม
โอ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสร็จ ดูค่ะอุ้ยอุ้ย
เอาเอา
เอาเอาเอา นี่ค่ะ
ดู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 
อ้าวอ้าวทางนี้คึกคักเหมือนกัน
ดูนะ
อย่าไปใกล้พ่อจ๋าจูเด้อ พี่จูห่วงพ่อด้วยนะคะดูค่ะ โน่นทางโน้นกันไว้ ดูผึ่งหูแล้วค่ะตอนนี้ตอนนี้กลางหูแล้ว ดูค่ะ ดู
โอ้ยโอ้ย
กวนพี่น้อยมาใกล้พ่อจ๋า มีห่วงพ่อด้วยนะคะ ดูค่ะอย่าไปไกลเขาเด้อ
อย่าดิ นอนนั่ง
ดูค่ะ
ไม่ให้ลาบู
ให้พี่น้อยเล่นน้ำ
ไม่ให้ลาบูดอก
กลัวน้องหมามาใกล้พ่อเขาดูค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูอุ้ยดูค่ะทำหน้าทำตา ดูดู
โอ้ย
เอาเอา อุ้ยห่วงพ่อค่ะ อ้าว มีความห่วงพ่อกลัวน้องหมามาใกล้พ่ออีกเอ้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอย่าไปเฮ็ดเอื่อยเด้
เอ๊ะเอ๊ะดิ
อย่าไปเฮ็ดเอื่อยเด้
เอ๊ะเอ๊ะดิ
พี่น้อยมาหาแม่ไหม อุ้ยอุ้ยเล่นกับพี่น้อยก็ได้นี่ เฮ้ยไอ้ อุ้ยอุ้ยทางนี้คึกคักเหมือนกันค่ะ ไอ้ ทางไหนเขาว่าพี่พี่จูว่าให้เล่นน้ำบ่ เอ้าเอ้าหงางหงาง
โอ้ยเจ็บคนนี้
ไอ้ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเจ็บคนนี้เลย
หนูชื่อพี่น้อยนะคะ ทางนี้ก็ไม่ไปไหน โอ้ยอ่ะอ่ะ นอนแป๊บนึง เมื่อใดทาดูตา ง่วงนอนลืมตาไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ โอ้ยบ่ไหวแล้วอืม แตกสลายรอบที่เธอได้แล้วก็บ่หู <laughs> หัวใจแตกสลายหลายรอบแล้ว ดูค่ะห่วงพ่อ ห่วงพ่อจ๋าหืม คือคัก เฮ็ดคือคัก ตอนนี้น้ำหนักประมาณสักหอร้อยโลบ่
ลอยเลยหนักมาก
ตอนนี้ร้อยโลแล้วค่ะน่าจะร้อยโลแล้วนะ ดู
ผู้น้อยกับแปดสิบนี่แหละ
พี่น้อยอย่าไปใกล้พ่อเขา มาหาแม่ไหม มาหาแม่ ห่วงพ่อพี่น้อยเข้าใกล้ไม่ได้นะ หลับเรียบร้อยแล้วค่ะ แบตใกล้สิหมดแล้ว นอนไม่ไหวพอสิไปตัดข้าวโพดแล้วไหม
อืมไปเมื่อไหร่แล้วนี่นั่น
ลูบๆให้เพื่อนน้ำนะ เก้าข้างนั้นมาก
โอ้ยกะสิทับแนวนี้ก็ หากะคิด นั่นด้วยแบกงาจั่งใด นั่นดีๆ อืม
ก่อนจะไปให้ได้นอนตักพ่อจ๋าก่อน มีการสะดุ้งด้วยนะคะนึกว่าพ่อจ๋าไปละ
เนี่ยเอา
นอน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  โอ้ยงอนอีก ไม่รู้จะงอนไปถึงไหน โอ้ยโอ้ยมีงอนด้วยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย งอนให้พ่อจ๋าแล้วนะ งอนให้พ่อจ๋าแล้วนะ โอ้ย ไปจับน้อง แม่ควานเวลานอนก็จะล้มตัวนอนเลยค่ะ
แม่ควาญเวลานอนก็จะล้มตัวนอนเลยค่ะ
แต่ว่ากลางวันเขาจะไม่ค่อยนอนนะคะแม่ธันวาจะนอนเวลากลางคืนรอบเดียวเลย
นอนดูลูก มันมา
ดู พี่น้อยอย่าไปไกลเขาเด้ นั้น พี่น้อยอย่าไปใกล้พ่อจ๋าจูเด้อเวิงเวิง หวงพอเถอะพี่น้อยมาหาแม่เด้อ โอ้ย อุ้ย แนวได้สรุปแล้ว บ่นอนแม่นบ่คำบ่นอนไปแล้วล่ะ ช้างท้องยี่เกือบสองสองปีค่ะยี่สิบสองเดือน สองปีเนาะ ช้างท้องสองปีค่ะ โอ้ยจะอุ้มมิพี่หน่อยเบิ้ง
มา นี่
นายไปหาพ่อไว้ ถ้าไม่นอนพ่อจ๋าจะจะไปแล้วนะ อุ้มเพิ่นไปนะ ถ้าพี่จูไม่นอนพ่อจ๋าจะพาพี่น้อยไปแล้วนะ <laughs> พี่น้อยไม่กล้าขยับเลยค่ะ ดูดู ตอนนี้พี่น้อยไม่กล้าขยับ
อะไรนี่
อุ้ยอุ้ย
ฮักฮักจูคือเก่าฮักจูคือเก่า ฮักจู
อุ้มพี่น้อยนะอ่ะพาพี่น้อยไปนอนดีกว่าแบ่งคันพี่จูบ่นอน พี่จูไม่นอนพ่อจ๋าจะพาพี่น้อยไปนอนละ
อืม
จีเอานี่เอาให้แม่ได้ไหมล่ะ เจ็ด พ่อจะพาพี่น้อยไปนอนแล้วนะถ้าหนูไม่นอนอ่ะ
โอ้
อุ้มเพิ่นไปนะอุ้มพี่น้อยเบิ้ง อะละมานี่ สรุปแล้วพี่น้อยก็ยาน
อื ย
เอาเอาอุ้ยอุ้ยดูดู อุ้ยอุ้ยทางนู้นโกรธแล้วค่ะ เสร็จ
จะนอนมาได้นี่
เสร็จอุ้มเอาพี่น้อยแล้วแบ่งกอดพันนะ
ไปกันมา
โอ้ย
ไปไป ไปกัน
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยงอนแล้วค่ะ ตอนนี้งอนให้พ่อจ๋าแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดู งอนให้พ่อจ๋าแล้ว
ปมาถุงก่อนแล้ว
โอ้ยไปแล้วเด้อ
ไป ไปเลยบ๊ายบายเดี๋ยวจะเอากระบอกก่อนเด้อ
บายบายแล้ว พ่อจ๋าจะไปตัดข้าวโพดแล้ว
เดี๋ยวพี่เอา นอนเด้อ
หนูไม่นอนสักที
โอ้ย
เครียดให้เครียดให้พ่อแล้วได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยครับ เครียดบ่ฮะ ฮะเอ้ยเอ้ย
บายบายแม่ เอฟ ซี แล้วบายบายแล้ว
บ๊ายบายก่อนบ๊าย
บายบายค่ะ
บา ยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
นะคะ
มัน
โอ้ย คือโบบายบายอารมณ์บดีละ
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายละบ๊ายบาย
อารมณ์บดี
บ๊ายบาย
งอน งอนขั้นรุนแรง
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
พ่อจ๋าไปอุ้มพี่น้อยพี่จูงอนขั้นรุนแรงค่ะดู
โอ้ย โอ้ย
เศร้า
โอ้ยผมบ่เล่นน้ำเลยไหม
เศร้าได้วันละหลายๆรอบเลย
บ่เล่นดีๆบ่
บอ
ฮะนี่
ไม่เล่นแล้ว ดู
เห็นบ่ หืม
เออ
หืม
บายบายแล้วนะ
บ๊ายบายก่อน
บายบายแล้วไปพ่อจ๋าจะไปตัดข้าวโพดแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอลาแม่แม่เอฟเอาทางนู้นก็ไม่ให้ไปอีก <laughs> เอาแม่ธันวาจะไปให้ไปไหนรีบๆไปเลยแบงค์ มัวเล่นอยู่นี่รีบๆไปแบงค์ <laughs> ไปเอาข้าวโพดดูค่ะเอา ดูให้พ่อจ๋าขึ้นไปเอา ขึ้นไปแบงค์
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยจับดี
เอา อาจับดีๆให้ให้พ่อขึ้นไปเอาอะ แม่ธันวา ดึงพ่อแขนพ่อจ๋าให้ไปเอาข้าวโพดแล้วเลิกเล่น อ่ะดันเร็ว ช่วยดันพ่อแล้วอ่ะปีน ปีนขึ้นไป ไปเข้าไปเอาข้าวโพดดีกว่า
ตัดต้นกล้วยมาให้
อ่ะเราพ่อจ๋าเอาต้นกล้วยเล็มต้นกล้วยมาให้ก่อน อ่ะเร็ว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 แบงค์เร็วเร็ว เจวารอกินอยู่ เจธันวารออยู่เด้อ ว้า ไม่ถึงป่าข้าวโพดสักทีอ่ะเอาตรงนี้ก่อน
รถไหลเลย
เอาเอา
รถไหลก็ไม่ไปเอาข้าวโพดเลย อืม ดูนี่
เอ้ยเอ้ยอย่างล่ะ อย่างคุณพ่อพ่ออยู่ข้างบนนู่น ดูค่ะ ตอนนี้พ่อหายแล้ว พ่อจ๋าหายวิ่งมาฟ้องวิ่งมาฟ้องแม่ขวัญแล้ว ผุ่นพ่ออยู่ทั้งถึงแนมมึงดีๆ
แล้วเขาจะทำอยู่
ผุ่นผุ่นผุ่นแนมมึงดีๆไปเบิ่งดีๆผุ่นพ่ออยู่ทั้งถึงไปเบิ่งดีๆ เอาเอาไม่เชื่ออีก เอาไม่เชื่ออีก พ่อจ๋าอยู่ข้างบนนู้นเอา ดูสายหัวงิ่งงักงิ่งงัก โอ้ยดูไม่เชื่อ เอา
เบรกรถแตกไป
เอา ก็พ่อจ๋าอยู่ข้างบนไง
เบรกรถแตก
หนูมาถามแม่แม่บอกแล้วไงว่าพ่อจ๋าอยู่ด้านบนนู่นไปดูอ่ะ
รถไหนล่ะจู
รับพ่อนะ
ดู
ไปรับพ่อแล้วเออ
นี่มา
ทำได้ไหมดี
เพื่อนนะ ไปรับพ่อจ๋าเร็ว ดูเอา
โอ้
วิ่งวิ่งไปรับพ่อแล้ว
ทำได้ไหมสิตกเลยไหมทำได้ไหมทำได้ ไหมสิตกเลยทำได้ไหมทำได้ไหม
เร็วเร็ว
ทำได้ทำได้ทำได้ โอ้ทำได้ไหม
รับพ่อจ๋าหน่อยเร็ว
สิตกเลยนี่โอ้ โอ้
เอาเอา ไปกวนแม่กินอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย แม่ธันวา แม่ธันวานี่ ลากแขนพ่อจ๋าให้รีบไปเอาของมาให้กินเลย มัวเล่นกันนานเกินไปละ แม่ธันวาว่าเล่นซนนานเกินไปแล้วรีบๆไปหาอาหารมาให้กินด้วยลากแขนพ่อจ๋า ขึ้นไปตัดต้นกล้วยให้ข้างบน เดี๋ยว
ดูไปไปเด้อ ดูบ๊ายบายไปกันเด้อ ติ๊กหน่อย
สำหรับคลิปนี้ขอลาแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.